อ่าสวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่กับ TheMaRooNsTH Thailand นะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับอีกหนึ่ง กิจกรรมที่น่าสนใจเลยนะครับ เป็น Muddy Height นะครับ ก็เป็นเกมที่เปลี่ยนชีวิตนะครับ ก็มีเรื่องราวอยู่มันมีขอโทษครับมันมีเรื่องราวอยู่ว่าชายคนหนึ่งเนี่ย นั่งชมวิวอยู่ ปวดท้องนะฮะแล้วก็ไปเปิดประตูประตูประตูเปิดไม่ติดกลอนหักซะงั้นครับ ก็เลยคิดไอเดียออกเลยนะคะก็เลยมองไปที่พื้นนะครับ ว่า เดี๋ยวเรามาดูกันว่าชายคนนี้ทำอะไรต่อไปครับ โอเคส่วนเรื่องของการ control นะครับ ดับเบิลยู เอ เอส ดี นะคะก็เคลื่อนที่ แล้วก็คลิกเมาส์ซ้ายเป็นแคมเมรานะครับ แล้วก็ jump ก็คือเป็น space bar โอเค พร้อมลุย ไป โอเคครับมันก็จะมีนะครับแต่พอเราขี้ได้มันก็จะเก็บตังค์ นะครับ ซึ่งของแต่ของแต่ละอย่างก็จะมี อานุภาพของมันอยู่ นะครับเราไปขี้เลย เออ เย่เออเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะแค่ขี้ทำให้รถบัส โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวนะนี่มันรถบัส อ่า เดี๋ยวเรามาซื้อของกันเลยดีกว่าเพราะเราได้ตังค์มาแล้ว อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนครับ เอาบูริโต้ดีกว่าทำให้ขี้ใหญ่ขึ้นนะครับทำให้ขี้ใหญ่ขึ้น ไปขี้กันต่อเลย ปิว น้องน้องโอ้ขี้ใหญ่จริงๆเออ เออโอ้ไม่นะ โอ้โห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 มหันตภัยไล่เลยเลยครับอืออือ โอ้โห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  โอ้โห ทำไม ทำไมมันเยอะอย่างนี้อะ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 ไรอะไรอะไรอะไร โอเค เรามาหาอะไรกันเลยเป็นเราไปซื้อกันดีกว่าทำให้ขี้อ่ะ มันเด้งสูงขึ้น โอเค ขี้เด้งสูงขึ้นแล้วยอบุ้ง โอ้ โอ้ไม่ อืออะไรอะไรเออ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 อืออือเออล้มกัน โอ้โอ้ my god ขนาดนี้เลยนะเนี่ย นะไม่ไม่ไม่ อืมผมซื้อ นมดีกว่าทำให้ขี้เนี่ยกระจายใหญ่ขึ้นนะครับ ไปเลยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แผล โอ้โห ไปกันแล้วไปกันแล้วเออเออเออ โอ้ ซื้อเลย candy ทำให้พุบเบาขึ้นนะทำให้ขี้เบาขึ้น อ่าเบอร์เกอร์ ทำให้ขี้ของคุณเนี่ยแบบว่าสไลด์ดีขึ้นอ่าผมก็ซื้อเบอร์เกอร์ไป ไปขี่กันเลย ไปแล้ว ตรงนี้เลย แหละ เออเออเออโอ้โดนพิซซ่าโอ้ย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  เออ เออเออล้ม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 อู้ โอ้ my god เสาไฟล้มเลยโอ้โอ้ เออ โอ้ไม่มีอะไรบ้างไหมเนี่ยโอ้ไม่มีนะโอ้โหแต่ดูพิซซ่าพิซซ่านี่คงจะเละเลยเนี่ย เดี๋ยวไปตังค์อยู่แปดร้อยครับ เดี๋ยวเรามาดูข้าวโพดดีกว่าข้าวโพด อ๋อมันทำให้เราได้เงินแล้วก็ได้คะแนนมากขึ้นสำหรับตัวข้าวโพด ไปไปจัดการต่อ ปิ้ว อ่าขี้ผสมข้าวโพดครับ แปะ ระวังโดนพิซซ่า เออเออโอ้โห โอ้ไม่รู้นะครับว่าขี้แค่หนึ่งก้อนทำให้เด็กคนเป็นอย่างนี้ได้ นะครับก็คงก็วิ่งหนีกันเลยนะครับอือหือ ต่อไป นะครับ โอ้พริกทำให้ขี้ใหญ่ขึ้นอ่ะเอาซื้อไก่ทำให้ ขี้เนี่ยขยับเร็วขึ้นอ่ะเอาโอเค ไปขี้เลย ฮึบ เบ่งแรงโย่ เอาไปอีก no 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 ลื่นลื่นลื่นเออ no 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 Oh my god Oh my god เอาป้ายรถเมล์ล้มเลยเอามาเอามาคราวนี้ จะพยายามเอาให้โดนนกก่อนนะ เดี๋ยวรอนกก่อนรอนกทึบนกนกนกโอ้โหเฉียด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 แหละ อุ้ย เออ เออขี้โมแล้วโอ้โหโอ้โห โอ้โหทำอะไรเนี่ยโอ้ยเราจะคว่ำแล้วเราจะคว่ำแล้วเราจะ มันยังไม่คว่ำแต่เขานั่งคว่ำเลย โอ้โหขี้ตั้งฉากโอ้ขี้ตั้งฉาก เอาไปขี้ใหม่ไปขี้ใหม่ ฮ่า อู้ เขาอ่อนเขาอ่อนเขาอ่อนแอะ แอะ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  โอ้โอ้เดี๋ยวนะโอ้โหเออจะ เป็นทำไมรถคันนี้มัน โอ้ โห พลังขี้ขี้เป็นชีวิตครับ ยา ขี่ลงมาแล้ว แล้วขี่ก็เดินมาชนรถบัสแล้วรถบัสก็มาชนคน แล้วขี่ก็ เออจะไปแตะรถแล้วจะไปแตะแล้วจะไปแตะแล้ว ทำไมมันถึงไม่สร้าง damage อ่ะโอ๊ะอ่ะจะอ่ะอ่ะ โอ้โห เดี๋ยวนะ โอ้โห พลังขี้นะครับ ผมจะเอาให้โดนนกนะ อุ้ยเกือบแล้ว yes โดนแล้ว ดีจังเลย อ่าลื่นลื่นลื่นแล้วก็ลื่นอ่าแล้วเขาก็ไปแล้ว เอาไหมครับคราวนี้ขี้เร็วเย้ วู้ เออโดนท่อระบายน้ำครับ โอ้ยโดนชนรถบัสสองแล้วเอาชนไปอีกแล้วไปแล้วโอ้โหโอ้โหมีอีกแล้วโอ้โหโอ้โห ขี่เปลี่ยนชีวิตนะครับป้ายรถเมล์นี่ลอยได้เลยทีเดียว เออเออเราซื้อหมดแล้วนะ ปิ้วไปแล้วเอายังไงโดนเลยเออโอเคโอ้โห นี่เป็นไงสเปซสเปซนี่เออลื่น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 อ้าวแล้วว่าขี่มาทางนี้ยังวิ่งอ้าวอ้าวอ้าวเป็นไง คราวนี้ผมจะสั่งขี้เนี่ยให้ลงไปที่ นะครับ ร้านผลไม้ ตรงนู้นก็เลยก็แล้วกัน ขณะที่มันกำลังชุกชุลมุนเออ โอ้ยปลารถเมล์ล้มแล้ว เออเออเออเอาเอาเอา เออเอาวิ่งมาอีก โอ้ ขี้มหาศาล ไปแล้ว เออ โอ้โอ้โอ้เอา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  เออเออเอาโดนเหยียบเหยียบเอาคนก็ยังวิ่งมาเอาเอาเอายังวิ่งมาเอายังวิ่งมา มันยังวิ่งมายังวิ่งมาอีก ไปไกลๆเลย ขณะนี้ขี่เราได้ไปไกลมากเลยครับโอ้โหรถรถเมล์คว่ำแล้วโอ้โห โอ้โห แล้วก็โอ้โห โอ้โห ขี่มหันตภัย บินบินตรงสู่รถบัส เออขี่ลงแล้ว วิ่ง เอือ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  ผมอยากรู้ว่ามันสะดุดอะไรเนี่ย ขี่มหันตภัย บินตรงสู่เชียงไฮ้ เออ เออ อ่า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 วิ่งชนรถบัสอ้าวตายแล้วเออ วิ่งชนรถบัส อ่า อ่าทำไมเขาถึงวิ่งชนรถบัสอ่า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  นั่น เอาเอารถบัสดีกว่ามาเล่นงานได้ดิเอ้ยระวังชนเสาระวังชนเสา ไปเล่นรถเก้าอี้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 เอ้ยเอ้ยรถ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 บัสรถบัสรถบัสรถบัสอ่ะลื่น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 อ่ะลื่นไปอีก โอ้รอบนี้ไม่ค่อยสร้างความเสียหายครับมีขี่ต่อครับปวดท้องมากเลย ขี่ไปแล้วระวังเราจะโดนรถบัสอ้าวไปโดนรถในทางนั้น เอารถบัส เอือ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 ขี่กระเด็นเอือเอือโอ้โหเป็นทางเป็นทางเอือ แล้วก็ติติเอือเอือ ไปเลยเอารถบัสมาฝาก ขี่ใส่หัวรถบัส แล้วก็กระเด็นไปโดนรถบัสอีกแล้วก็กระเด็น เอื้อมาโดนคน เอื้อเอื้อเราโดนขี้ทับมากมาย โอ้เอื้อ โอ้โหเห็นร่มใช่ไหมครับโอ้โหเห็นร่มเนาะโอ้โหยังขับต่อไปอีกครับรถรถกระบะเมื่อกี้ เออขี่มหันตภัยยา เออ เออโอ้โห ผ่านรถเมล์ไปกระเด็นไปแล้วระวังระวังระวังโอ้โห มาเราสุดท้ายแล้วเรามาเดินพลังของขี้กันเลยพลังของขี้เราสุดท้ายแล้ว เย่ โดนแล้วครับ กระเด็นขี้กระเด็นแล้วแล้วก็ยังไงไปโดนล้ออีกเออยังโอ้คราชมาแล้วเอออือ โอ้โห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 ออกมาแล้วอะอะไรกันเนี่ย โอ้สุดยอดนะนี่คือพลังของขี้ของเรา นะครับก็ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ ก็วันนี้ก็ต้องขอลาผู้ชมไปก่อนนะครับขอบคุณที่ติดตามชมนะครับอันนี้ไปเล่นได้นะครับ The Muddy Height นะครับ ก็เขียนมาให้แล้วนะครับก็หวังว่าจะสนุกนะครับ ก็อย่าลืมกด subscribe นะครับเพื่อติดตามข่าวสารใหม่ๆของ The Maroon Thailand วันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ